ครับสวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับในชั่วโมงนี้อยู่ในรายวิชาต้านทุจริตศึกษานะครับชั้นประถมศึกษาปีที่6นะครับในชั่วโมงนี้ก็จะอยู่ในเรื่องของความตื่นรู้นะครับแต่ว่าจะเป็นในส่วนของภาระงาน นะเพราะว่าในชั่วโมงที่แล้วเราได้เรียนเรื่องของความตื่นรู้ไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปทบทวนนะครับเนื้อหาเรื่องความตื่นรู้นะครับสักเล็กน้อยกันก่อนนะครับ ความตื่นรู้นะครับ คือการที่เรากลับไปจำได้อีกครั้งหรือคิดขึ้นได้ นะครับหรือทำอะไรอยู่กำลังรู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่สิ่งนั้นมันถูกหรือมันผิดมันดีหรือชั่วควรทำไหมหรือไม่ควรทำจะทำไหมทำได้ไหมหรือทำไม่ได้นะครับซึ่งการเกิดความตื่นรู้เนี่ยมันอาจจะเกิดจาก นะครับการที่เราเนี่ยได้อ่านได้ฟังหรือว่าได้เรียนรู้ นะหรือเจอประสบการณ์โดยตรงนะครับนะจนเกิดความเข้าใจในสิ่งนั้นนะครับเขาจะเรียกว่าความตื่นรู้นะครับซึ่งลำดับของการตื่นรู้อันนี้นักเรียนเรียนไปแล้วเนาะในชั่วโมงที่แล้วนะครับก็แบ่งเป็น3ลำดับนะครับในเรื่องของลำดับความตื่นรู้ตรงนี้ สติสมาธินะครับ สองคำนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ในเรื่องของความตื่นรู้เนี่ยจะต้องมีสติก่อนอย่างน้อยๆเราจะได้รู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะครับนะตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่แล้วก็นะครับมีสมาธิเพื่อที่จะเข้าใจในสิ่งนั้นๆนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูภาระงานกันเลยนะครับภาระงานในชั่วโมงนี้นะครับคุณครูให้นักเรียนเนี่ยศึกษาข่าวหรือเหตุการณ์ ที่เกี่ยวกับการทุจริตในปัจจุบัน นะครับจะเป็นการทุจริตการประพฤติไม่ถูกต้องการ คอร์รัปชันอะไรต่างๆก็ได้นะครับในสังคมไทยเราหรือว่าจะเป็นต่างประเทศก็ได้นะครับซึ่งให้นักเรียนศึกษาเนาะตรงนี้แล้วสรุปผลกระทบครับ หรือว่าความเสียหายที่เกิดจากการทุจริตนั้นๆนะว่าข่าวเนี้ย เป็นข่าวเกี่ยวกับอะไรนะครับนักเรียนก็ยกตัวอย่างอาจจะมีภาพประกอบมาด้วยก็ได้นะครับจะตัดแปะมาหรืออย่างไรก็ได้นะครับแล้วสรุปผลกระทบครับ กับความเสียหายที่มันเกิดขึ้น ผลกระทบกับใครบ้างความเสียหายแค่ไหน อย่างไรนะครับให้นักเรียนสรุปจากข่าวที่นักเรียนศึกษามานะครับเนาะตรงนี้นักเรียนสามารถศึกษาได้หลายช่องทางนะครับอาจจะดูใน นะครับ search ในอินเทอร์เน็ตก็ได้หรือว่าจะดูในหนังสือพิมพ์นะครับหรือว่าหนังสือต่างๆก็ได้นะที่เป็นข่าวเกี่ยวกับ การทุจริตต่างๆนะครับเหตุการณ์ต่างๆเนาะตรงนี้นะครับขอเป็นข่าวใหม่หน่อยนะครับเนาะจะได้ ทันต่อเหตุการณ์หน่อยนะครับนะแล้วเราอาจจะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับกับเพื่อนๆว่าไอ้ข่าวที่เราศึกษามาเนี่ยนะผลกระทบหรือว่าความเสียหายเนี่ยมันเป็นอย่างไรนักเรียนสามารถวิเคราะห์เองได้เลยจากการที่นักเรียนอ่านข่าวคุณครูเชื่อว่าเมื่อนักเรียนอ่านข่าวจบแล้วนักเรียนจะเข้าใจนะครับเรื่องของการทุจริตแล้วว่า มันจะส่งผลกระทบหรือว่าเกิดความเสียหายอย่างไรนักเรียนก็อธิบายเกี่ยวกับข่าวนั้นมาโอเคนะครับเนาะก็ในชั่วโมงนี้นะครับวิชาต้านทุจริตศึกษานะครับก็เป็นเรื่องของ ภาระงานนะครับเป็นภาระงานให้นักเรียนนะครับได้ศึกษาตรงนี้นะครับก็ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวคุณครูเปิดใน Google Classroom ให้ก็อัพส่งได้เลยนะครับผมสำหรับชั่วโมงนี้นะครับวิชาต้านทุจริตศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่6นะครับมีเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะครับสวัสดีครับ